เอาคุณพ่อชำนิหรือคุณพ่อนี้ ได้กรุณา จัดอาหารแล้วก็เชิญผมกับชาวคณะ
<laughs> ชาวคณะ
ครอบครัวข่าว ของลูกชายก็คือน้องแคนเนี่ยมารับประทานอาหาร
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเช้านี้นะครับแต่นี่คือยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผมครับแขกของเราวันนี้มีพี่ยุทธนะครับ พี่ไบร์ทนะครับ แล้วก็มีเซนรวมถึงวันนี้มีพี่ตูนมาด้วยนะฮะมาที่บ้านวันนี้ถือว่าเปิดบ้านใหม่ของแคนครับกับคุณพ่อ feel เหมือน chef's table เลยวันนี้ครึกครื้นมากๆครับน่าจะเป็นคลิปยิ่งกว่าร้านอาหารที่ยาวที่สุดที่เคยทำมาเพราะฉะนั้นใครดูจบอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับมีเมนูอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไง ไปกินข้าวกันครับ ต้องบอกว่าวันนี้เรานัดกันก็เป็นวันหยุดนะฮะในช่วงที่คุณพ่อมาทำอาหารแคนไม่อยู่บ้านครับแคนไปอ่านข่าวอยู่ที่ช่อง 3 ก็จะมีใบชาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เป็นช่วงที่คุณพ่อเนี่ยมาเตรียมเมนูวันนี้เรียกว่าแทบจะยกครัวจากที่บ้านมาไว้ที่บ้านใหม่ของแคนเลยครับอุปกรณ์ต่างๆพวกกระทะต่างๆที่เป็นกระทะคู่ใจเนี่ยนะฮะ วันนี้ก็เตรียมไว้หลายเมนูครับทำน้ำจิ้มไว้ก่อน อันนี้ต้องให้ดูคุณพ่อเขาโชว์เหนือโดยที่แบบไม่มองเป็นไงล่ะ หั่นหอมแบบมืออาชีพ หอมที่ต้องหั่นเยอะเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อจะเอามาทำหอมเจียวนะครับ นี่ แค่หอมเจียวเนี่ยมันก็หน้าตาน่ากินมากแล้วตอนเสร็จเนี่ยกรอบๆแบบนี้นะครับ วันนี้จะมีเครื่องเคียงแบบนี้ค่อนข้างเยอะรวมถึงนี่เลยครับปลาเต่าเต้ยที่พ่อทำบั้งไว้เรียบร้อยแบบนี้ก่อนจะลงไปทอดนะครับ วันนี้เรามีกระเทียมทำไว้แล้วนะครับและนี่คือตะไคร้คือสูตรวันนี้จะเป็นปลาเต่าเต้ยที่ราดกระเทียมแล้วก็ตะไคร้สมุนไพรแบบนี้ด้วยส่วนผลไม้นี้จะเป็นเมนูเด็ดของคุณพ่อครับเขาเรียกว่าเมนูน้ำปานะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูและนี่คือกุ้งทอดสูตรเด็ดของคุณพ่อที่ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่กินแล้วชอบมากนอกจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับบ้านเรานะครับ signature ก็คือเป็นแกงส้มกุ้งไหลบัวแล้วก็สับปะรดนะครับ วันนี้ก็จัดให้ด้วยปลาทอดเสร็จแล้วหน้าตาน่ากินมากครับและนี่กุ้งก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นอกจากนั้นวันนี้มีไข่เจียวคอนโดนะครับเป็นไข่เจียวปูก้อนนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าด้านในเนี่ยปูจะแน่นขนาดไหน แล้วก็มีคอหมูย่างเพิ่มมาด้วยเอาจริงตอนนี้ไม่ได้นับละกี่เมนูโอเคตะแกรงโอเค วันนี้เปิดบ้านนะครับนี่นะฮะ
ใครมาได้กลับ
<laughs> ใครมาใครกลับโอเค วันนี้เรามีพี่ตูนมาด้วยครับนี่
พี่ตูนมาสวยเลย คนอื่นสวยมาก่อนแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ใช
ตัวให่ญ่มาก
เต่าเต้ยเต่าเต้ย
พี่ยุทธมาต้องมีเต่าเต้ย
อืม
มา
ว้าว
ต้องเสี่ยงสั่งได้เลย
สั่งไม่ได้บอกเอาสดๆมานะ
ที่ไหนที่ไหน ที่ไหน
ที่
จากมหาชัยครับ
ตลาดบัวทองอ่ะเขาไปซื้อ
เขาไปซื้อมามหาชัย
ที่
อ๋อพ่อเอามาจากมหาชัย
มหาชัย ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ครัวเราแน่น
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันยังไงมันมี Wi-Fi ด้วยเหรอเนี่ย
มัน มีด้วยครับพี่ยุทธ
เพื่ออะไร
ต้อนรับเลย สวัสดีครับผมนี่ขอบคุณมากครับมีผลไม้ด้วยสวัสดีครับ นี่น่ารักมาก นี่
เพิ่งถึงได้ไม่เกิน10 นาที
วันนี้เป็นบ้านเป็นวันที่บ้านมีคนเยอะมากวันนี้
ใช่พี่ไบร์ทแต่งตัวมาเข้ากับบ้านเลย
จริงธีมนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โตมา
ค่ะโตไม่ว่างค่ะ
โอ้โหวันนี้คนแน่นมาก
อบอุ่นค่ะ
ดีครับแน่นวันนี้
แม่ก็เดินทางแข่งกันเลย
น้องสาวเขา
มีชุดเลยเหรอสาว
อุ้ยชุดรูปสวยมากเลยอ่ะรูปเจ้าสาวสวย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เอาคุณพ่อบอกใส่ลงไป
ใส่ไปเลยครับอร่อยกินได้จริง
เยอะไปไหม
นี่นะหน้าที่พี่ไบร์ทคือกวาดกระเทียมใส่
อันนี้ไว้ข้างๆ
ไว้ทับไปเลย
แล้ว4 ตัวไม่เอา
ทับไปเลย
หมายถึงเฉพาะขมิ้น
เพิ่งหมดไปเมื่อวานนี้
พ่อเขาทำตั้งแต่เด็กอะครับที่บ้านไปที่ภาคใต้เหมือนกับว่าหน้าที่ก็คือช่วยพี่สาวทำกับข้าวอะไรเงี้ย
คุณพ่อเป็น
แต่ไม่เคยทำร้านอาหารหรืออะไรเลยไม่เคยเปิดไม่เคยเลย
ไม่เคย โห
คืออะไร
อะไร
น้ำจิ้มเหรอ
ใช่ครับ
เป็นซีฟู้ดสี
ซีฟู้ดสีเขียววันนี้
ตำส้มตำไม่ใส่พริกแกเพราะเห็น
พ่อเขาแบบติดตามนี่ครับ
กะไว้แบบพอดี
อ่ะเสิร์ฟจ้ะไป เรานี้อยู่ได้กินสตอแล้ว
ได้ค่ะ
ของโปรดแน่นอน
นี่
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกแบบเนี้ย
ปลาหมึกน้ำดำอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อันนี้ไม่ดำครับ
ไม่ อันนี้ปลาหมึกไข่
แต่พ่อ
ปลาหมึก
เซนชอบ
ปลาหมึกต้มหวานแล้วก็พอต้มเสร็จแล้วให้มันน้ำมันซึมเข้าไปให้หวานแล้วไปตากแดด
เดี๋ยวพ่อก็จะ
ตากแดดมาทอดมาฉาน้ำมันแล้วก็
อันนี้เมนูสำหรับพี่ไบรท์นะครับไม่กินเผ็ดนะฮะ
ไม่มีพริกเป็นผัดน้ำมันหอย
วันนี้พี่ไบรท์แต่งตัวเข้ากับธีมบ้านเรา
พ่อทำหมูแล้วปรากฏว่าหมูมันเหนียว
ตั้งใจ
พี่ไบรท์กับใบชา
อ๋อใช่
ใช่แต่งตัวเข้ากับธีมบ้าน
มันต้อง มันต้องทำ
อ๋อเอาแบบผัดแบบผัดก็ได้
ตักได้เก่งมากเลยค่ะ
ใช่ไหมน่าจะอร่อยเพราะว่า
เอาแค่7พอ
แล้วเป็นสับปะรดด้วยนะอันเนี้ย
ได้เอาประมาณเอาใส่ไปเยอะกว่านี้ก็ได้
ใส่หลายอย่าง
เป็นไงบ้างครับหน้าตาอาหาร
น่ากินมากค่ะ ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนดี
ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนดี นู่นเชฟเดินอยู่นู่นเดินนู่นเดินไปเดินมา
เชฟใหญ่
น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ
หากระทะอะไรอีก เมนูวันนี้นะครับมีแกงส้มนะฮะ มีผัดสตอ มีไหลบัว มีปลาเต่าเต้ยทอดกระเทียม มีหมึกนะครับ มีกุ้ง มีไข่ปู แล้วก็เดี๋ยวมีหมูอีก
อันนี้ของพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทต้องนั่งฝั่งนี้
โทษนะฮะ
ค่ะวันนี้ของน้องเองค่ะ
วันนี้คึกคืนเป็นพิเศษ
คุณพ่ออยู่ไหนฮะ
คุณพ่ออยู่นู่นครับ
โอเคเราจะเริ่มเลย
เริ่มเลยครับ นี่ครับเมนูอาหารวันนี้ครับ
เอาคุณพ่อชำนิหรือคุณพ่อนี้ ได้กรุณา จัดอาหารแล้วก็เชิญผมกับชาวคณะ
<laughs> ชาวคณะ
ครอบครัวข่าว ของลูกชายก็คือน้องแคนเนี่ย มารับประทานอาหาร
ค่ะ
เพื่อจะได้วิจารณ์ใช่ไหม
วิจารณ์ได้เต็มที่เลยครับ
วิเคราะห์ค่ะ
เพราะว่าคาดว่าหลังจากนี้คุณพ่อควรจะจัดเป็นพวก โอมากาเสะแล้วนะ
หรือไม่ก็คุณพ่อโต๊ะเดียวแบบว่าเราได้ทานอะไรวันนี้
โต๊ะเดียวน้อยไปนี่ก็2โต๊ะแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเรียกว่านี้2โต๊ะ
<laughs>
ฉายาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้น้องไบร์ทเสียใจด้วยเพราะว่าคุณพ่อได้บอกว่า
ทำไมคะ
พี่ชอบกินไหลบัว คราวที่แล้วเป็นผัด คราวนี้เนี่ยทำเป็นแกงส้ม
แกงส้มไหลบัวครับ
ไหลบัวน้องไบร์ทกินไม่ได้เพราะเผ็ด
เดี๋ยวไบร์ทชิมได้นี่ไงของไบร์ทนี่ไง
ก็ยังมีอยู่เหรอ
ใช่ครับมีทางเลือกไว้ให้
อันนี้ก็จะเป็น
สตอผัดกุ้งครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเมนูเดียวนะที่เวลาทำอะไรกับกุ้งแล้วเนี่ย
เข้าสุด
เด่นกว่ากุ้งคือสตอ อันเนี้ย คือสตอ
ใช่ฮะ
ถูกไหม อันนี้คุณพ่อสั่งมาโดยเฉพาะเลยก็คือปลาเต่าเต้ย
ปลาเต่าเต้ยครับ
หรือจระเม็ดน้ำลึก อันนี้คือไหลบัวผัดกุ้ง
ใช่ครับ
เป็นผัดแนวไหน
เป็นผัดน้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยใช่ไหม
ใช่ไม่เผ็ดเลยอันนี้
แต่ว่าคาดว่ามันกุ้งนี่ถึงมากเลย
ถึงมากกุ้งบ้านเราคือเสียชื่อไม่ได้กุ้งตัวใหญ่หมด
มัน
เริ่มมาแรกก่อนเลย
พี่ยุทธชิมก่อน
น้องไบร์ทลองเลยก็ได้อดไม่ไหวหรอกรู้
<laughs> พี่ไบร์ทบอกอยากกินนานแล้ว
เริ่มได้
ถือว่าท่านประธานได้เปิดพิธี
แล้วตัดริบบิ้นแล้วเซนจะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย
อร่อยมาก
ครับ เมนูแรกเริ่มต้นจากไม่เผ็ดก่อนเบา
ๆเบา
ๆอุ้ยเราเริ่มจากสตอเลยอ่ะ
อร่อยมาก
นี่
เป็นไง
อร่อยมาก มันมีมันกุ้ง
มีมันกุ้ง ใช่ไหม
อยู่กับไหลบัว
อันนี้ปลาหมึกหวาน
ครับผม
ปลาหมึกไข่
ซึ่งคุณพ่อต้องเอาไปทำหวานแล้วก็เอาไปแดดเดียว ไปตากแดดแล้วก็มาทอดค่ะ
อันนี้เมื่อกี้น้ำมันกระเด็นก็คืออันนี้แหละค่ะ
ใช่ คือปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่หมึกต้มหวานไงใช่ไหมแต่นี่คือเราเอามาเปลี่ยนเป็นแบบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นเอามาทอดให้มันมีความแบบอีกแนวหนึ่ง
ดูข้างในนะคะ มันมีไข่นะคะ
นี่ไข่แน่นทุกตัว
ไข่แน่น
อันนี้อร่อยมาก
อันไหน
อันไหนอร่อย
แกงส้มใช่ไหมทีเด็ดทีเด็ด
เดี๋ยวทีละอย่าง
ทีละอย่าง
อันนี้ก็จะเป็น
แซ่บมากเลยค่ะ
สามารถเพิ่มเติมด้วยนี้ได้นะครับซีฟู้ดนะฮะ
ๆอันนี้ทำกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาให้ถึงรสก่อน
ให้รู้รสก่อน
แซ่บ
ไข่แน่น
ครับ
แล้วก็ไม่หวานมากแปลว่าดี
แล้วมันจะมีกลิ่นเฉพาะของปลาหมึกที่น้องไบร์ทชอบมาก
ไปทอด
จริงเหรอ
เฉพาะของปลาหมึก
เพราะว่า
มันจะมีกลิ่นนิดๆของปลาหมึก
เพราะอันนี้ไปตากแดดมา มันเป็นแดดเดียวค่ะ
ถ้าเป็นปลาหมึกสดน้องไบร์ทไม่ค่อยชอบ
เอาเหรอโอ้นี่พ่อมาถูกใจเลยดิ
ชอบ feel แบบว่าปลาหมึกที่มันเอาไว้ทอดกินกับข้าวต้มอ่ะ
อ๋อนึกออกนึกออกครับ
มันจะมีกลิ่นหมึกแห้งหมึกแห้งอันนี้อ่ะมันเป็น feel คล้ายๆเพราะมัน
ส่วนนี้มันจะมีเป็นแกงส้มไหลบัวกับสับปะรดนะครับ
อร่อยมาก
แกงส้ม
เจ้าของบ้านไม่กินยังไม่ได้กินสักคน
จะเป็นแกงส้มสไตล์ชุมพร ชุมพรจะต่างกับโซนสุราษฎร์นคร
ว้าว
ก็คือจะเปรี้ยวน้อยกว่า
ไข่เจียวปูค่ะ
ไข่เจียวปูอีก
ไข่เจียวปู
อันนี้ไข่เจียวคอนโดคอนโดชั้นเดียว
ช้อนกลางมาสิ
ช้อนกลางมา อันนี้ก่อนก็ได้ครับ ของอันนี้ครับ
น้องแหวกสิ
แหวกดูปูเหรอะคะ
ไม่เป็นคอนโดอาจจะมีปูไหม
เป็นคอนโดมีปูครับ
นี่ไง
โอ้โห
โอ้ยปูแน่นๆเลย
โอ้โห
ซูมเข้าไปสิ
นี่ฮะซูมมาแล้วครับนี่ฮะ
ปูแน่นๆอือหือ
ลองเลยไหม
ลองเลยค่ะ
พ่อไม่ชิมฝีมือตัวเองเลย
เฮ้ยมันชิมก่อนมาแล้วตอน
นี่ครับ
น้องอย่าเพิ่งใส่ซอส
ลองรสชาติก่อน
เราต้องรสชาติก่อน
กำลังร้อนๆเลยนะครับโอ้โห
เรามีซีฟู้ดอยู่นะ
ร้อน
ร้อนไหม บอกไม่ทัน
มาใหม่ๆเลย
มันควันยังขึ้นอยู่เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นแนวไข่ข้น
ไข่แบบอะไรอะไข่คน
ไข่คน
แบบไม่สุกมากเลย
ดูไหม
ไข่ข้น
scramble นิดนึง
แน่นอนว่า
ต้องจิ้มกับ
ปลาเต๋าเต้ยใช่ไหม
จิ้มแล้วอร่อยมาก
เต้ยกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ทอด
ปลาหมึกอร่อยมากเลย
ผมจะแหวกก่อนนะ
ครับ
นี่ไงน้อง ไม่ใช่
ไม่ให้
นี่ฮะ
คราวที่แล้วเราก็ได้ทานเต่าเต้ยไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
เราก็อย่าเพิ่งไปกินน้ำจิ้ม
เอามีอันเดียวเหรอคะ
เราต้องกินรสแท้ของก่อน นี่ไง นี่
นี่ครับนี่ครับซูมครับ ใกล้มากครับ โอ้โห ใกล้แบบคูณ3
สดมากปลาไม่ร่อนเลย
ได้กลับบ้าน
อืม กุ้งผมทีหลังนะ ผมลองไอ้นี่ก่อน
ครับ สตอก่อนนะครับ
อยากมาแตะๆนิดนึงลองดูสิ น้ำจิ้มนี่คุณพ่อก็ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองครับ
พี่ไว้กินชอบตะไคร้
พี่ไว้แตะๆนะ
ยอดมาก
ครับ สตอเป็นไงฮะ
ตอนแรกเป็นแบบไหนฮะ
สตอซื้อจากที่ตลาด
ตลาด
ตลาดบางใหญ่
ตลาดตลาดอะไรนะ
ตลาดบางใหญ่
บางใหญ่ใช่ไหม
แต่มาจากใต้
แต่อันนี้ซื้อที่บัวทองนะบางใหญ่เนี่ยนี่บัวทอง
บัวทอง
ที่บ้านที่บ้าน
คือสตอเนี่ย
วิ่งอยู่สองตลาด
แต่ต้องเป็นสตอข้าวนะที่จะอร่อย
แล้วมันก็ไม่ใหญ่ไป
ครับ
คือถ้าใหญ่ไปก็จะไม่อร่อยนะ
ใหญ่เป็นพวกสตอดาน
ไม่อร่อย
สตอที่ฝักแบนๆอันนั้นไม่อร่อยครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
เชฟยืน
แบนๆนั้นไม่อร่อย
แต่สตอข้าวมันก็ต้องประมาณนี้ ถ้าเล็กกว่านี้มันก็ไม่อร่อย
เหมือน feel Chef's Table เลยอะ
ต้องแก่
เออเหมือน feel Chef's Table เลยอะ
อยู่มุมโต๊ะมุมโต๊ะยืนอธิบายอาหาร
เออ
เนื้อสตอข้างในสีเหลือง
ฮะ
เนื้อข้างในของสตอเราผ่าแล้วจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ
ถ้าสีเขียวไม่ได้เหม็นก็
แต่ว่าเราอยากลองกินสตอนิดนึง
แต่คือมันต้องแก่พอ
ครับ
อร่อยมาก
ถ้ามันไม่แก่มันก็ไม่เหลือง มันจะเขียว
ถ้าผ่าไฟเนี่ยเหรอ
เขียวทั้งเม็ดเลย
อ๋อ
ดูดิ
มีหน้า
กินสตอเฟิร์ส
ถ้ากินก็ขม
เออพี่ไบร์ทเป็นไงกินผัดสตอได้ไหมครับ
คุณพ่ออร่อยมาก คือมันเผ็ดแต่ละพี่ไบร์ทแต่ว่ารสชาติคือแบบ
เออ
อร่อยมาก
สวรรค์แล้ววันเนี้ย
<laughs>
ฮะ
ปกติพี่ไบร์ทไม่กินสตอ
กินสตอ
อ๋อกินสตอแต่ไม่กินเผ็ดใช่ไหม
แต่ว่า
โอเค
เป็นสตอที่ไม่ใส่พริก
อันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดซอสมะขามครับ
คราวที่แล้วก็มีแต่ต่างกัน
คราวที่แล้วจะเป็นกุ้งแบบอีกแบบนึงเนาะกุ้งเกลือเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมกุ้งแบบว่า
อันนี้
ทอดเกลือ
มะขามเต็มที่เลย รอบนี้กุ้งมะขามเต็มที่เลย
ครับผม อันนี้กุ้ง อันนี้ห่อแป้งรังนกครับ แล้วก็ทอด
ไม่เคยกินแน่นอน
ฮะ
feeling จะมีความแตกต่างจากแป้งทั่วไป
แป้งเป็นตะข่าย
อร่อยมาก น้องลองเลย
ร้อนใช่ไหมคะ
นิดหน่อย
อร่อยที่สุด
จะเปิดแอร์ตัวก็ได้
อร่อยครับ
ไม่มีอะไรจะติ
เปิดแอร์อาจจะเย็น
อืม
ฮะ
ทานได้เนาะ
ไม่ผมเป็นทอดอยู่ตั้งนานแล้วทำไมมันยังกรอบแบบ
อ๋อเพราะสองรอบครับ
เหรอ
สามรอบด้วยซ้ำเพราะไฟมันไม่แรง
ใช่
ไฟมันไม่แรง
คือแป้งเนี่ยมีส่วนมากเลยนะ
ครับ
มันเป็นกรอบแป้งอะแต่เนื้อแป้งไอ้เนื้อกุ้งมันนุ่มท่านผู้ชมฮะ
ชอบผม
ถ้าสนใจนี่ติดต่อแคนฮะ
<laughs>
ไม่ถ้าชาวบ้านทั่วไปเขามีโอกาสจะได้กินไหม
โอ้ยากเลย
ก็เพื่อนบ้าน
ต้องมาอยู่บ้านแถวบ้านพ่อ
เพื่อนบ้าน
เหรอ
ก็ทำให้เพื่อนบ้านบ้าง
อืม
ไม่ได้มีแผนเปิดร้าน เพราะว่าคำนวณต้นทุนไม่ได้แต่ละอย่าง
อร่อยสุดเลย
จิ้มแจ่ว
มะขามอร่อยนะคะ
พี่ยุทธชอบเมนูไหนที่สุดครับวันนี้
วันนี้เหรอ
ครับ
ไม่มา
ชอบอันไหนที่สุด
วันนี้ชอบอันนี้
ชอบแกงส้มจ้า
ที่สุด
signature
ไอ้นี่ก็ชอบวันนี้ชอบมากเลย
นี่
แป้งรังนก
อร่อย
แป้งสาหร่ายรังนก
ใช่ไหมอันนี้มันพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ อัน
ถูกไหม
นี้กิน
ปลาหมึกเนี่ยไม่เคยทำนะทำ
ปลาหมึกอร่อยมากค่ะ
น้องใบที่สุด
แล้วน้องตูนก็
คือชอบความเป็นแดดเดียวด้วย
น่าใช่ไหมคุณพ่อต้องไปตักแดด
ถ้ามันเป็นแค่เอาปลาหมึกมาทำเลย มันก็จะไม่
อันนี้ขั้นตอน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปต้มหวานก่อน แล้วไปตากแดด
นี่ฮะ
ขอบคุณมากฮะ
ครับโอเค นี่เชฟของเราสุดยอดนี่
แล้วหลังจากนี้
ทำเสร็จแล้วพ่อกินไม่ได้
จะไม่มีการบันทึกภาพอีกต่อไป
ครับผม
เพราะมันจะชุลมุนมากแล้ว
ครับ หลังจากนี้นี่คือชุลมุนแน่นอน โอเคฮะ
คอหมู
ยังไม่หมดเหรอครับวันนี้
ยัง
ยังไม่หมดครับ เรามีคอหมูย่างอีกครับ
อยากท
น่าจะสักแบบ
อยากท
ำอยากท
แก้วน้องใบชา3-4 แก้ว
ำมีแถมคอหมูย่าง
ไม่จิ้มก็อร่อยนะลองไม่จิ้มก็ได้ครับพี่ไม้ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับ
ได้เลย
อันนี้ยำในเข้มอันนั้นดื่มตอนหิวตอนบวชนะน้ำปะนะ
นะครับว้าว สุดยอด อันนี้
มีอะไรบ้างมีสับปะรด
มีสับปะรด มีแอปเปิลมีสาลี่ มีกีวี
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียว
แอปเปิ้ล
แดงป่ะ
เจ้าหญิง
เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี
นี่เหรอแล้วแอปเปิลเจ้าหญิงนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแอปเปิลเจ้าหญิง มันจะลูกแค่นี้ครับพี่ยุทธ
น้ำที่พระทำ
ให้กินแบบว่าปิดท้ายเพื่อความสดชื่น
พี่ยุ้ยบอกยังไม่เสร็จ
ยังไม่อิ่มเลย
<laughs> อันนี้ให้ชิมก่อน ให้ชิมก่อน
อันนี้คือ
แอปเปิลเจ้าหญิงครับ
ใส่พริกด้วยเหรอ
มีพริกใส่เม็ดเดียวไม่ปกติใส่3 เม็ดนี่กลัวพี่ไบร์ทกินไม่ได้ใส่เม็ดเดียวปกติต้องตำพริกใส่สัก3-4 เม็ด
น้องไบร์ทชอบแน่
นี่ไหมฮะสดชื่นไหมฮะ
ตูนก็ชอบมันชื่นใจ
มันชื่นใจสดชื่นนะได้ครับ
ดูว่าอะไรเรากับเพื่อน